สวัสดีครับทุกคนพบกับตกปลาวันหยุดนะครับผม วันนี้ออกหมายตีปลาช่อนครับทุกคนวันนี้วันหยุดนะ วันหยุดก็ต้องตามคอนเซปต์นะครับตกปลาวันหยุดก็ต้องมาตกปลาวันหยุดนะครับผม แต่บางครั้งก็ไปตกปลาวันทำงานนะครับหลังเลิกงานประมาณนี้เนาะเพราะว่าวันหยุดไม่มีปลา มาโชว์นะครับผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจดีๆนะครับฝาก ผู้ที่เข้ามาชมคลิปใหม่ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตกปลาวันหยุดด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับผมที่กดติดตามนะครับผม ไม่ได้บังคับนะครับตาม ความชอบเนาะผู้ที่ชื่นชอบการตกปลานะครับผมทุกท่านนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับผม เดี๋ยวลุยกันเลยครับไม่พูดมากเนาะ วันนี้ ลืมบอกไปนะครับอันนี้เป็นคันใหม่นะครับ คันที่เพิ่ง ซื้อมาเปลี่ยนคันที่แล้วนะครับคันที่แล้วก็ไบสัน S2 นะครับหักไปครับเจอปลาช่อนป่าบัววันนี้ก็สั่งคันใหม่จาก ไชน่าเลยนะผมเป็นคันของจีนนะครับเวทเท่าไหร่เอ่ย เวท58นะครับเวท58นะครับผม ก็ใช้ดีนะครับ รู้สึกอ่อนไปนิดนะครับผม สำหรับตกปลาช่อนตอนแรกนึกว่าเป็นเวท หนักกว่านี้นะครับแต่นี้ก็โอเคนะครับวัดปลาช่อนบินเหมือนกันนะครับวันนั้นวัดปลาช่อนบินเลยนะครับทุกคนโอเคครับลุยกันเลยครับผมไม่พูดมากนะ ลุยลุยลุย โดนแล้วทุกคน Oh no! โอ้ สายพันไกด์นะครับทุกคน หลุดเลยนะครับสายไม่ตึงนะครับสายหย่อน โอ้พลาดแล้วมาซ้ำหมายเก่าครับทุกคน ดูที่หมายเก่าจะมีตัวไหม มีตามครับทุกคนเห็นไหม ตามมานะครับดันน้ำมา รอดูไม้นี้นะครับทุกคน กัดไม่โดนครับกัดไม่โดน โดนจนได้นะครับ3ไม้นะครับทุกคน สุดยอด เลือดสาดเลยนะครับ อุ๊ย ต้อง gripper อันตรายนะครับ สนามนี้อันตรายอันตราย ครับทุกคน ไซส์ครับตัวนี้น่าจะ4 ขีดได้นะครับ4 ขีด 4 ขีด 5 ขีดประมาณนี้ครับเต็มปากเลยนะครับทุกคน เลือดสาดเลยนะครับติดกล้องเลยนะครับ สุดยอดครับวันนี้นึกว่าจะแห้วซะแล้วนะครับวันนี้ไม่แห้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่านะครับทุกคน5 โมงกว่านะครับตะวัน ตกดินแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับทุกคน โอ้เกือบแห้วนะครับ กินรอบ จะค่ำเนาะนะครับ วันนี้ถ่ายรูปเลยครับผม ถ่ายรูปนะครับ โอเคครับ โอ้ย เชือก สายพันปลายนะครับ โอ้ สองรอบแล้วนะครับวันนี้ สาย PE มาพันปลายคันเบ็ดนะครับ ปลามันก็มีจังหวะดิ้นได้มันก็หลุดนะครับสองตัวแล้วนะครับวันนี้นะครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับโอ้โห เห็นตัวด้วยนะครับ เมื่อกี้นี่ ตัวแรกก็ใหญ่นะครับหลุดนะครับ ดิ้นแรงมากครับ รู้ได้ถึงน้ำหนักของปลาเลยนะครับ โอ้ พันปลายคันสองรอบแล้ว พลาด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  คงจะไม่กัดอีกแล้วทุกคน ลองดูหน่อยสิเผื่อกัดนะ ไม่กัดแล้วล่ะครับทุกคนเดี๋ยวย้ายหมายอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ทุกคนแบตก็จะหมดนะครับเหลือ 10% นะครับทุกคน อ๋อ ถ้า คลิปตัดตอนไหนก็คือแบตหมดนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับ ก่อนที่แบตจะหมดเนาะต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมและกดติดตามเพิ่มนะครับเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ยังติดตามอยู่นะครับก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจกันเรื่อยมามีคอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้นะครับยังไงก็ฝากช่องตกปลาวันหยุดด้วยนะครับทุกคนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาตกปลากันต่อนะครับแบตหมดก็คือ ตัดคลิปเลยนะครับทุกคนโอเคครับลุยครับเดี๋ยวแบตจะหมดก่อน